เผยคำพูดหนุ่มกรรชัยหลุดพูดใส่มดดำเป็นอีกหนึ่งคู่เพื่อนซี้ที่มีเรื่องราวสุดฮาแกล้งกันเป็นประจำระหว่างพิธีกรฝีปากกล้ามดดำคชาภาและพิธีกรเบอร์ต้นแถวหน้าของเมืองไทยหนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอยโดยเราจะเห็นว่าทั้งคู่นั้นมีบางช่วงบางตอนที่หนุ่มพูดว่ามดดำรบกวนมดดำช่วยถอดหน้ากากออกหน่อยมดดำดูหน้ามดดำในจอดิมันเป็นอย่างเนี้ยมดดำตอบว่าแล้วมันไปหนักกระบาลแกได้ยังไงหนุ่มบอกต่อว่าไม่ใช่ไม่ใช่เป็นห่วงคือคนเขาส่งมาบอกเยอะมากเตือนมดดำด้วยเนี่ยคุณอ่านดิผมไม่ได้ว่าคุณนะพ่อพ่อบอกหน้าพี่มดดำแปลกๆนะคะเห็นป่ะมดดำบอกต่อว่ารุดแต่งเป็นเลขาเป็นผู้ช่วยทุกอย่างแต่งบนรถช่างผมก็ติดเด็กช่างหน้าก็เป็นบ้าให้เลขาแต่งให้ปลอดภัยที่สุดชี้ที่หน้าหนุ่มกรรชัยแล้วบอกว่าแกไม่ต้องมาสารแหน่หนังหน้าคนอื่นหนังหน้าตัวเองเอาให้มันรอดก่อนอีบ้าหนุ่มบอกต่อว่าก็เป็นห่วงเป็นห่วงก็ไม่ได้ดูดิเนี่ยมดดำบอกต่อว่าไม่ต้องมาเป็นห่วงฉันเพราะมันแฝงด้วยความอำมหิตขึ้นศาลก็บอกคำนี้แหละขอขอบคุณข้อมูลจาก เรียลโฮมไลฟ์ ดอท อินโฟ ขอบคุณค่ะ